วัสดีจ้าสุผู้สุคนที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอเป็นจั่งใดกันจ้าสบายดีกันบ่ Hey guys, welcome to my channel. How are you doing today? I'm going to show you with my daughter how's going. Everyone would like to see her how's going. She nearly two year now. She eating pancake right now. ตอนนี้เมรีนาก็กินแพนเค้กเด้อจ้ะ เมรีนาจะสองปีแล้วเด้อจ้ะ เอฟ ซี เพิ่นเนาะอยากเห็น พี่ป้าน้าอา ลุงลุงทั้งหลายอยากเห็นเพิ่น เพิ่นใหญ่ส่ำใดแล้ว พัฒนาการของเพิ่นเป็นจั่งใดแล้ว เบิ่งเอาเด้อจ้ะ จะสองขวบแล้ว เดือนหน้าก็สองขวบแล้วเนาะ กันยา เพิ่นก็ทันได้เว้าเป็นคำเด้อจ้ะ เพิ่นอยากได้หยังเพิ่นสิเว้าเอาอยู่ แต่เพิ่นสิบ่เว้ากับเราเป็นตุเป็นตะเป็นคำ บ่เว้าหลายคือแม่มันเด้อค่ะ <laughs> ทุกคนบอกว่าแม่มันคือจั่งเว้าหลายแท้ เว้าคือลิงหลับ ผัดลูกเป็นหยังคือจั่งบ่เว้า เผย ผัดเวลาเขาบ่เว้าก็อยากให้เขาเว้า ผัดเวลาเขาเว้าก็หาว่าเขาเว้าหลายเว้าเป็นลิงหลับ เจ้าเป็นลิงติซั้นนะข้อยเป็นคน <laughs> เจ้าฟังจนข้อยหลับ เจ้าฟังจนเจ้าหลับบ่แม่นข้อยหลับ อืม เบิ่งเอาเด้อจ้ะ ทำแพนเค้กให้เพิ่นกินสี่มื้อเนาะ ให้เพิ่นกินซีเรียลหลายเพิ่นก็คงสิเบื่อ ก็เลยเฮ็ดแพนเค้กให้เพิ่นกิน I make pancake for her before she ate cereal. Maybe she got bored, you know. Eat a lot cereal and I have to change for her sometime with the pancake. ตอนนี้ก็สามโมงเช้าเด้อจ้ะ Nine o'clock now. Come on, eat, honey. I'm going to take you outside to walk.
กินเสร็จก็สิพาเพิ่นไปเดินเด้อจ้ะ เพิ่นกินให้สักอัน อันครึ่งก็ดีจ้ะ เพราะว่าเพิ่นสิได้อยู่ท้อง เพิ่นสิได้อิ่ม I show you not mean she have to eat finish all with the tea is okay. She can eat one or maybe one and a half. I'm happy now. Her stomach still full. September can be two year for her. We waiting for her to speak up, you know, more word. So right now she not speak much. If she wants something, she cannot tell. She keep quiet like this. She not talk. No, drink the water. Yes. Everyone would like to see her, how she going. Because they saw her from the baby. Two months? Yes. Right now she's speaking alien. <laughs> ตอนนี้ภาษาต่างดาวอยู่นะคะ ภาษาต่างดาวมาแล้ว <laughs> อีหล่าอิ่มแล้วเตี่ย อิ่มยัง อืม บอกท่านผู้ชมว่าจั่งใด ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้หนูนำแหน่เด้อจ้า เออ เด้อจ้า เด็กสระแก้ว ฝรั่งอีสาน หลานคนใต้ บอกสิ ตาเป็นคนจังหวัดหยัง เมลีน่า ตาเป็นคนจังหวัดบุรีรัมย์ติ ยายเป็นคนจังหวัดโคราชติ ฮะ แม่คือเป็นคนจังหวัดสระแก้ว ก็เพราะตากับยายเพิ่นหนีตามกันมา <laughs> ยายเพิ่นบ่อยากแต่งงานกับคนจีนเนาะ เพิ่นก็เลยหนีตามตามา อยู่กับลุงอยู่สระแก้ว ลุงเพิ่นได้เมียอยู่สระแก้ว ปู่เพิ่นก็เป็นคนอุบลพู้นเด้อ คนน้ำยืน อยู่อุบล เพิ่นก็ย้ายตามพวกพี่น้องเพิ่นมาคือกัน มาอยู่บุรีรัมย์ มาอยู่ลำปลายมาศ ก็พ่อก็เว้าภาษาส่วยเด้อ เว้าได้ทั้งส่วย เว้าได้ทั้งเขมร พ่อเพิ่นเว้าภาษานั้นได้เนาะ ข้อยฟังบ่ออกดอก เลาเว้าภาษาส่วย พี่สาวข้อยก็ไปอยู่นางรองพู้นเด้อ เพิ่นได้ผัวอยู่นางรอง เพิ่นก็เว้าไทเดิ้ง อะผู้แม่ข้อยนั่นน่ะ มาจากโคราช เพิ่นเว้าไทเดิ้งบ่เป็นเด้อ เพิ่นลืม เพิ่นลืมไทเดิ้ง ถ้าเพิ่นได้กลับไปคุยกับพี่น้องเพิ่นน่ะ เออ เพิ่นเว้าอยู่ไทเดิ้ง แต่เพิ่นเว้ากับพวกข้อยอะ เพิ่นบ่เว้าไทเดิ้งเด้อ เพิ่นเว้าไอ้อีสานน่ะแหม อีสานสระแก้วอะ เว้าสำเนียงกลางน่ะแหม อีสานกลางอะนะ เพิ่นก็สิกินเล่นไปนำเด้อจ้ะ ให้เพิ่นกินให้เพิ่นเล่นไปนำหั้นนะ สิหมดอันล่ะ เพิ่นสิได้อยู่ท้องเพิ่นบ่แม่นหยังดอก เดี๋ยวนี้เพิ่นก็ห่างห่างกินนมจากแม่แล้วเนาะ เพิ่นบ่ได้กินหลายแล้ว เพิ่นแค่มาเล่นเล่นแล้วเพิ่นก็ไปจั่งซี้แหม เพิ่นต้องกินนมแม่หลายหลายเพิ่นสิได้มีภูมิต้านทาน เพราะว่าไอ้แม่เลือดจาง เพิ่นก็ติดเลือดจางมานำ แต่ติดมาบ่หลาย หมอเพิ่นบอกว่าติดมาบ่หลาย บ่ บ่ บ่ถึงกับพาหะคือแม่ แม่พาหะ ตอนข้อยจะออกจากโรงบาลข้อยก็ test ไอ้เนี่ย ไอ้ test ว่าข้อยแพ้อิหยังหั้นเนาะ เอ้ย ตัวยาค่า test นี่แพงเด้อจ้ะ บ่แม่นฟรีเดะ ชาร์จประกัน ประกันให้จ่ายคนละครึ่ง ตัวยาค่า test เนี่ย รู้สึกว่าสามพันสองเด้อ สามพันสอง ให้จ่ายคนละครึ่ง ผัวข้อยบอกว่า หมอให้ test หยังเจ้าก็อย่า test หลาย เจ้ารู้บ่มันชาร์จเงิน เพิ่นว่าจั่งซี้ ก็อยากรู้เนาะว่าเจ้าของแพ้อิหยังเนาะ เขาก็เอายามาฉีดให้เข็มหนึ่งอยู่แขน เขาก็รอเบิ่งอาการชั่วโมงหนึ่งว่าสิแพ้หยังบ่อิหยังจั่งซี้แหม เขามาบอกว่า เจ้าแพ้อาหารเด้อ แพ้อาหารรสจัด แพ้อาหารทะเลบางตัว แล้วก็ไอ้แพ้อากาศเด้อ ก็เลยบอกผัวว่าข้อยก็แพ้เดะอีกตัวหนึ่ง ข้อยแพ้เงินในกระเป๋าเจ้า <laughs> เลาหัวเราะว่าซั้น พยาบาลก็ขำ คนอเมริกันเด้อ เขาบ่ค่อยเว้าตลก เขาซีเรียสอยู่ตลอดเวลา เขาบ่ค่อยขำ เขายิ้มเขาก็ยิ้มแค่ต่อหน้าเรา พอไปไปแล้วเขาก็บ่ยิ้มจั่งซี้แหม เหมือนแบบว่า ชีวิตเขาเนี่ยเร่งรีบอยู่ตลอดเวลา อยู่กับความจริง อยู่ความแบบว่า จั่งใดล่ะ อยู่กับความซีเรียสน่ะแหม ความจริงแบบซีเรียสหั้นนะ บ่อารมณ์ขัน คือแบบ คือคนเอเชียเนาะ เห็นเด้อ มันก็สิเล่นของเพิ่นแบบนี้ล่ะเด้อ อืม กินไปนำเล่นไปนำน่ะ เพิ่นสิ เพิ่นสิกินหลายบ่แม่นหยังดอก ให้เพิ่นเล่นไปนำกินไปนำอะเพิ่นสิกินหลาย เพิ่นสิบ่มาแอ่ว ถ้าให้เพิ่นกินเองอะ โอ๊ย เป็นชั่วโมงก็บ่อิ่ม บ่แม่นหยังดอก เพิ่นเล่น ต้องเอาเพิ่นมาจับนั่ง ยัดให้เพิ่นอยู่จั่งซี้เพิ่นสิได้อิ่ม พู้นน่ะ พู้นน่ะ เล่นเสร็จแล้วก็เอาไปกินเด้อบัดนี้ รองเท้านี่เลือกใส่เองเด้อจ้ะ รองเท้าเนี่ยบ่เจอนานแล้วบ่ได้ใส่นานแล้วเลือกใส่เองพู้นเด้อบ่ว่าหยัง เลือกรองเท้าใส่เอง She pick up shoes by herself. She not wear for long time. No, you full? Drink water? No? Okay, cool. So we going outside. Say bye to everyone. เพิ่นอิ่มแล้วเด้อจ้ะ จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้นำแหน่เด้อจ้ะ ให้เมลิน่าแหน่เด้อจ้ะ So we going outside. Say bye to everyone. Bye bye. Bye bye. Bye bye.